สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาไทยนะคะเรียนกับครูพลอยเหมือนเดิมนะเด็กๆจำได้ไหมคลิปที่แล้วเราสัญญากันไว้ว่าจะมาเรียนรู้เรื่องคำไวยพจน์ ซึ่งเป็นสัตว์ใช่ไหมแต่ครูจะยังไม่บอกนะว่ามีตัวอะไรบ้างให้เด็กๆเดาจากเกมที่ครูให้เล่นก็คือครูจะมีจิ๊กซอว์ให้แล้วเด็กๆต่อภาพไว้ในหัวแล้วตอบมาว่ามันเป็นสัตว์อะไรโดย ครูไม่ใจร้ายจะมีคำใบ้ให้ก็คือคำไวยพจน์ที่มีความหมายเกี่ยวกับสัตว์ตัวนั้นๆแหละให้เด็กๆลองตอบครูภายในเวลาห้าวินาทีพร้อมไหมคะ เริ่มเล่นเลยเนาะโอเคไปเลยข้อแรก
Audio Jungle.
เอาละข้อนี้คือตัวอะไรเอ่ยคำใบ้มาค่ะ คำแรกคือคำว่า อสรพิษคำที่สองคือคำว่าเงี้ยวคำที่สามคือคำว่านาคราชคำที่สี่คือคำว่าภุชงค์สี่คำนี้มีความหมายว่า อะไร อะ จับเวลา ตอบได้ไหม ตอบเลยค่ะว่าคืองูนั่นเองนะคะคำไวยพจน์ของคำว่างูมีคำว่าอสรพิษเงี้ยวนาคราชและภุชงค์ค่ะ ไปสัตว์ตัวต่อไปกันเลยค่ะ
Audio Jungle.
ตัวที่สองตัวอะไรเอ่ยคำใบ้มาเลยค่ะ คำแรกคือคำว่ามีนคำที่สองคือวารีชาติคำที่สามคืออัมพุชาคำที่สี่คือมัจฉาหรือมัสยาโอ้คำสุดท้ายน่าจะตอบได้แล้วแหละ ง่ายมาก ตอบเลยค่ะคือตัวอะไรเอ่ย ปลานั่นเองนะสรุปว่าคำไวยพจน์ของคำว่าปลาเนี่ยมีสี่คำคือคำว่ามีนวารีชาติวารีแปลว่าน้ำใช่ไหมคะอัมพุชาและคำว่ามัสยา มัจฉาหรือมัสยานั่นเองสัตว์ตัวต่อไปตัวที่สาม สีดำๆขาวๆคำใบ้มาเลยค่ะ
Audio Jungle.
คำแรกคำว่าพฤษภหรืออ่านว่าพฤษภก็ได้นะคะคำที่สองคือคำว่ามหิงสา คำที่สามคาวีคำที่สี่ คำว่าฉลู อ่ะใบ้เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือว่าสัตว์ตัวนี้สัตว์อยู่ในสัตว์ที่เป็นสิบสองนักษัตริย์ด้วยค่ะปีฉลูคือปีอะไรจับเวลา ติ๊กตอกติ๊กตอก หมดเวลาตอบเลยว่า วัวนั่นเองนะคะคำไวยพจน์ของคำว่าวัวมีคำว่าพฤษภมหิงสา คาวีและฉลูเด็กๆดูคำว่าคาวีนะ คาวี มันก็ขาวใช่ไหมถ้าเทียบกับภาษาอังกฤษคล้ายๆกันเลยมันก็คือวัวนั่นแหละอ่ะตัวต่อ ไป
Audio Jungle.
ยากขึ้นหรือเปล่าโอ้โหยากหรือง่ายคะคำใบ้แรกค่ะ เรียกสัตว์ตัวนี้ว่าภาละก็ได้ คำที่สองก็คือสารทูล คำที่สามคือพยัคฆ์ คำที่สี่คือขาน สัตว์ตัวนี้ก็จัดอยู่ใน สิบสอง ปีนักษัตรเหมือนกันค่ะ ปีขานคือปีอะไร เวลาเดินแล้วนะ ตอบได้แน่นอน สัตว์ตัวนี้คือ เสือค่ะ คำไวยพจน์ของคำว่าเสือมีคำว่าภาละ สารทูล พยัคฆ์ และขานค่ะ ตัว ต่อไป โอ้โห ตัวนี้ ยากไหมอ่ะ ขอคำใบ้ค่ะ คำแรกคือคำว่าสินทบ คำที่สองคืออาชา คำที่สามคือภาชี คำสุดท้ายค่ะ คือคำว่า ดุรง สัตว์ตัวนี้คือตัวอะไร คือ ม้านั่นเองนะคะ คำว่าม้าเนี่ย คำไวยพจน์มีคำว่าสินทบ อาชา ภาชี และดุรง อ่ะ ครูแถมอีกสักหนึ่ง หนึ่งคำ ก็คืออาชาในนะคะ เติมในเข้าไป ก็ยังแปลว่าม้าอยู่ อีก อีก อีกสักคำหนึ่ง อีกสักคำหนึ่งครูพลอยใจดีนะคะ คำว่าแสะ ก็แปลว่าม้านะคะ แถม ตัวต่อไป ตัวที่หก โอ้โห ค่อนข้างยากนะคะ มีสีสันสวยงามเลยทีเดียว สัตว์ตัวนี้ คำใบ้มาค่ะ คำแรกคือคำว่าบุหรง คำที่สอง สกุล คำที่สาม ปักษี คำที่สี่ ทิชากร คือสัตว์ อะไรเอ่ย ตัวอะไรเนาะ ตอบเลยค่ะว่าคือ นกนั่นเองนะคะ คำไวยพจน์ของคำว่านกมีคำว่าบุหรง สกุล หรือสกุณาก็ได้นะคะ สกุณา ก็เติมสระอาเข้าไปนะคะ ปักษีหรือปักษาก็ได้นะ ปักษา ทิชากร อีกสักหนึ่งคำแถม วิหก นะคะ วิหกโผผกอยู่บนท้องฟ้า ก็แปลว่านกนะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้ ตัวที่เจ็ด ยากไหม ยากนะ ตัวนี้ ข้อปราบเซียน อ่ะ ขอคำใบ้ค่ะ คำแรกคำว่ากระบี่ คำที่สอง วานรินทร์ คำที่สาม วานอน คำที่สี่ วอก อ่ะ สัตว์ตัวนี้ถือว่าจัดอยู่ใน สิบสอง ปีนักษัตรด้วยนะคะ ก็คือ ปีวอก ปีอะไรเอ่ย จับเวลา ตอบเลยว่าคือ ลิงนั่นเองนะคะ ภาพกวนโอยมากเลย เซ็กซี่นะคะ ลิงกำลังขึ้นจากน้ำนะคะ คำไวยพจน์ของคำว่าลิงมีคำว่ากระบี่หรือกระบินก็ได้นะคะ เด็กๆ กระบิน กบิน วานริน วานร และคำว่าวอกค่ะ อ่ามาที่สัตว์ตัวสุดท้ายของเรานะคะ สัตว์ตัวนี้อยู่บนฟ้าหรือน้ำนะอ่ะขอคำใบ้ค่ะ คำแรกคือคำว่ากุญชร คำที่สองคือคชะ คำที่สามคือกะรี คำที่สี่คือหัตถี สัตว์ตัวนี้คือตัวอะไร ตอบได้ไหม ตอบเลยว่าคือ ช้างนั่นเองนะคะ ช้างค่ะ ครูแกล้งเด็กๆนะคะ ไม่เอาหน้าช้างมา เอาช้างหันหลังมา เด็กๆ ตอบได้ไหม น่าจะตอบได้นะ คำไวยพจน์ของคำว่าช้างมีคำว่ากุญชร คชะ กะรีนะคะ อ่านว่า กะรีนะคะ และคำว่าหัตถี เด็กๆเคยได้ยินคำว่าศึกยุทธหัตถีไหม ก็คือศึกชนช้างนั่นเอง นะ อ่ะ แถมอีกหนึ่งคำก็คือคำว่าไอยรา ไอยราก็แปลว่าช้างเหมือนกันนะคะ ต่อไป โอ้โห หมดแล้วนะคะ วันนี้มีแค่แปดตัว เดี๋ยวเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ สำหรับใครที่ยังจำไม่ได้นะเด็กๆ สามารถย้อนกลับไปดูได้ ใครที่จำได้แล้ว ไปทดสอบความสามารถของตัวเองกันค่ะ อ่ะ มาแล้ว เหมือนเดิมนะคะ ให้เด็กๆเลือกคำที่อยู่ในกรอบด้านบนมาเติมลงในช่องว่างข้างล่างให้ถูกต้องตามหมวดหมู่ เช่นคำว่าพาชีแปลว่าอะไรคะ แปลว่าม้าใช่ไหม เติมลงไปเลยลูก หัตถีคืออะไรคะ หัตถี ศึกยุทธหัตถีเมื่อกี้เลย ศึกชนช้างใช่ไหม แสดงว่าหัตถีแปลว่าช้างนะคะ ให้เวลาเด็กๆ สิบนาทีนะคะ ในการเติมค่ะ
A few moments later.
อ่ะ เป็นไงบ้างเด็กๆผ่านไปแล้ว สิบ นาที มาดูกันซิว่าเด็กๆเติมได้เหมือนครูไหม ม้ามีคำว่า ภาชี สินทบ แสะ ดุรง ลิงคือคำว่าวานอน วอก กระบี่ กบิน ช้างมีคำว่าหัตถี กริน ไอยรา กุญชร ปลามีคำว่ามัจฉา วารีชาติ มีนา อัมพุชา นกมีคำว่าบุหรง สกุณา ทิชากร ปักษา เสือมีคำว่าภาละ ขาน พยัคฆ์ และสารทูลค่ะ ต้องถูกกันเกือบหมดแน่ๆเลยนะคะ อีกสักหนึ่งแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดนี้นะคะ ให้เด็กๆพาเจ้าหญิง กลับไปที่วังให้เร็วที่สุด เร็วที่สุดก็คือเส้นทางต้องสั้นที่สุดใช่ไหมคะ คำใบ้ก็คือทางที่มีคำไวยพจน์ ซึ่งมีความหมายว่าป่า จะเป็นทางที่ถูกต้องและไม่ใช่ทางตัน เดี๋ยวเรามาหาพร้อมกันก่อนนะ คำแรกเจอไหม นี่คำว่าพงไพร บุหลงใช่ไหมลูก ไม่ใช่ใช่ไหม มันแปลว่านก พนาใช่ไหมคะ ใช่ กระบือใช่ไหมลูก ไม่ใช่ใช่ไหม แปลว่าควายเนาะ พงพีเห็นไหม พงพี ไพรวัน มีตรงไหนที่ขึ้นต้นว่าไพรอีกไหม ไพรสันใช่ไหมคะ มโนมัยใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะ มโนมัยแปลว่าม้า นาคีใช่ไหมลูก เจ้าแม่นาคีไม่ใช่ใช่ไหม แปลว่างู นาคีนาคานะคะ กาสอนก็แปลว่าควาย พนาดรเนี่ย พนะพนาเนี่ย ใช่เลย อรัญยิก สุริยัน สุริยะ สุริยัน สุริยง สุริยา ไม่ใช่นะคะ พนาวัน พนาดร พนาวัน อ่ะ คำสุดท้ายก็คือคำว่าชัดนั่นเอง ชอช้างไม่หันอากาศตอประตักนะคะ แปลว่าป่า ทีนี้เด็กๆลองลากซิครูให้เวลา สิบวินาทีหาทางที่เราจะไปยังวังได้เร็วที่สุด ติ๊กตอก ติ๊กตอก เจอไหมคะ อ่ะ เฉลย เรามาช่วยกันดีกว่า นะ พงไพร อ่ะ นะ พงไพร ไปทางไหนลูก ไปทางพนาดีกว่า พงไพรไปพนา อ่ะ ลอดหน่อย ลอด ไปยังพงพี ลอดหน่อย ลอดไปใต้นี่ ไปใต้เส้นทางนี่ลูก ไปยังไพรวันใช่ไหมคะ ไพรวันแล้วไปที่ไพรสัน แล้วก็เข้าวังเลยค่ะ โอ้โห เร็วมาก ใครได้เส้นทางนี้บ้าง ถูกต้องนะคะ มีอีกเส้นทางหนึ่งไหม บางคนอาจ บางคนอาจจะได้อีกเส้นทางหนึ่งนะคะ ไหนลอง ไหนลองไปทางคำไวยพจน์คำที่เหลือซิ ที่แปลว่าป่า ที่แปลว่าป่า พงไพรไปชัดหน่อย ชัด ชัดแล้วไปไหนลูก ไปพนาวัน พนาวันแล้ว ไปพนาดร พนาดรแล้ว อุ้ย ทางนี้ก็ตัน ไปไม่ได้ ไปทางนี้ก็ตันเนี่ย ไปทางนี้ได้ไหม ไปเจอกาสอนไม่ได้ นาคีไม่ได้ ต้องไปทางไหนดี ไปหาอรัญยิกแล้วกัน อ่ะ ไปหาอรัญยิก ซึ่งแปลว่าป่าเหมือนกัน ไปทางนี้ได้ไหมคะ ตัน ไม่ได้ ย้อนกลับสักหน่อย โอ้โห ทางนี้ค่อนข้างทุลักทุเลนะคะ อ่ะ มาเจอไพศาลแล้วกัน เจอไพศาลแล้วก็เข้าวัง โอเค ภารกิจสำเร็จ เก่งมาก แต่ทางนี้ไกลหน่อยนะ แต่ก็ถือว่าได้เหมือนกันนะคะ โอเค เป็นไง ทำได้ใช่ไหม เก่งมากเลย ครูขอถามคำถามสุดท้ายหน่อยค่ะเด็กๆ คำถามของครูก็คือ ทำไมเราต้องเรียนคำไวยพจน์ด้วยคะ รู้แล้วมีประโยชน์ยังไง เอาไปใช้ได้ยังไงในชีวิตประจำวัน ข้อแรกเลยก็คือเราเห็นความงามในการใช้คำของภาษาไทยใช่ไหมคะ มันเข้าถึงอารมณ์มากกว่าใช่ไหม อย่างเช่นถ้าจะให้ตัวละครในการ์ตูนเนี่ยออกกระบวนท่าแล้วเราพูดว่าดาบผ่าน้ำ มันก็ไม่ มันก็ดูไม่เข้มแข็งใช่ไหมคะ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นดาบผ่าวารี โอ้โห สวยงามกว่าเยอะ ดูมีพลังขึ้นมานะ เด็กๆ แล้วมันมีประโยชน์ยังไงล่ะคะครูพลอย อันแรกนะ ใกล้ตัวเรามากเลย เราอาจจะเอาไปตั้งชื่อก็ได้นะ สมมุติว่าครูอยากให้หลานครูเนี่ยมีชื่อเกี่ยวกับทอง ครูก็จะไม่ตั้งว่าเด็กหญิงทอง แต่ครูจะตั้งว่าเด็กหญิงชมพูนุช เป็นไง สวยงามกว่าใช่ไหมคะ ไพเราะกว่า และเราอาจจะนำคำไวยพจน์พวกนี้ไปใช้ในการแต่งบทประพันธ์ก็ได้นะคะ เลือกไปใช้ได้เลยให้ตรงตามฉันทลักษณ์นะคะ แล้วเด็กๆสงสัยไหมว่าในหนังสือวรรณคดีลำนำป ห้า ป หก มีคำไหนบ้างที่มีความหมายเหมือนกัน ซึ่งก็คือคำไวยพจน์นั่นแหละ ลองหาดูซิว่ามันมีกี่หมวดหมู่ มันมีเยอะไหม แล้วคำที่เกี่ยวกับสัตว์ล่ะ มันมีตัวอะไรบ้าง ลองไปหาดูนะคะ สำหรับวันนี้เราก็เรียนรู้กันไปเยอะเลยนะคะ ให้เด็กๆติดตามครูพลอยให้ดีนะ เด็กๆจะได้ทำใบงานได้ เรียนเข้าใจไปทันเพื่อน โอเคไหมคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ